นี่เหมือนเกมย่างเนื้อตอนเด็กเลยอะ
เก่าก็ได้ แต่ประมาณนี้
นี่ นี่ <laughs> สลิม
ใช่
ญี่ปุ่น ถึงแล้ว
มันต้องการดูแล
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงโอซาก้าแล้ว มากันแค่2 คนเหงาเหงา
เป็นทัวร์
เป็นทัวร์แบบหวานหวาน
ว่า
เออ
ตอนนี้เราออกมาจากสนามบินแล้วเดี๋ยวเรากำลัง
นี่เสียงดังจัง
อ้าว ไม่ดังเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองกันเดี๋ยวรถไฟจะออกแล้ว
ดูเป็นนั่งแบบ
โล่งเกิน
เราซื้อมาแบบอุ้ยออกตรงเวลามาก
ใช่ควรจะเป็นแบบนี้
แล้ว ออกตรงเวลาจริงๆเรานั่งแบบว่าจองที่นั่งมามันแพงกว่าขึ้นมานิดเดียว100 กว่าบาท100 นิดๆก็เลยนั่งแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีที่แยกกระเป๋าด้วยแล้วก็เบาะเป็นแบบเบาะดีอะนุ่มอะไรเงี้ย
แล้วนี่ เดี๋ยว เก็บวิวระหว่างทาง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเตง
ปราสาทโอซาก้า
เย้เลยอยู่ไหนปราสาทอยู่ไหน
แต่ปราสาทอยู่ไหนก่อน
<laughs> เดินทางเดินอะไรนะ
ไปปราสาท
หาทางจะไปปราสาทอยู่แต่ว่าเป็นปราสาทแล้วนะ ปราสาทเสีย วันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์น้องหมาน่ารักเกินไปมากเลย นอนนอนนอน ถึงแล้ว
อุ้ยเลย
อุ๊ยเอายังไง
แต่ประมาณนี้
นี่ นี่
วันนี้ฝนตกหน่อยๆแต่ไม่แรงมากนะ
สุดๆแต่เราไม่ได้เข้าไปนะ
ใช่
คนเยอะมากเกินเราต้องขอตัว bye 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 บุยละเราเป็นแบบชะโงกทัวร์ เดี๋ยวเราไปกันต่อ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะนั่งรถเมล์ไปที่ร้านคาเฟ่
ริมแม่น้ำ
Brooklyn ใช่ Brooklyn Roasting เป็นคาเฟ่ริมแม่น้ำแบบบรรยากาศดีสุดๆ นี่แล้วตรงข้ามเขาน่าแบบวันอาทิตย์เขาน่าจะเป็นแบบ event day ของที่นี่อ่ะเขาก็จะมีแบบดนตรีสดมีอะไรแล้วตรงข้ามอ่ะเป็นสวนสาธารณะที่มีแต่ดอกไม้อ่ะสวยมาก
มันข้ามไปได้นะมันเดินข้ามสะพานตรงนู้นไป
เออ
ก็เดินมา
ตอนนี้เราถึงร้านคาเฟ่ริมแม่น้ำแล้วนะคือแบบบรรยากาศดีมากถ้าฝนไม่ตก
เออฝนตกนิดนึง
แต่นั่งชิลได้แบบ นั่งชิลมองเลื่อยมองเปื่อยได้เลย
อืมมันมีแบบคาเฟ่ริมแม่น้ำยาว
ดีอ่ะ อืม
ไปนู่น หลายร้าน
จริง
เราอยู่กันที่ชื่อว่า
Brooklyn Roasting Company นะคะ
Brooklyn Roasting ก็ กินได้
เขาว่าอะไรรู้ปะ เขาว่ากาแฟต้องอร่อย
อ๋อเราไปพิสูจน์เขา
แต่เราไม่กินกาแฟกัน แผนต่อไปที่เราตกลงกันเมื่อกี้คือจะไปอควาเรียม
ใช่ไคยูกัง ใช่ปะ
ไคกังยู อยู่ไคกัง
อะไรวะ
<laughs>
คือมันจะต้องนั่งรถไฟไปประมาณ30 นาทีแต่เราไม่ได้จองตั๋วอะไรเลย
อุ๊ยแต่ว่ามันสามารถซื้อตั๋วได้นะ ข้างหน้าเลย ไม่ต้องแบบจองมาก่อน
แล้วตอนนี้บ่ายโมง
คิดว่าเราทำเวลาได้ดีนะ เพราะเราเป็นชะโงกทัวร์ไง
ตอนนี้บ่ายโมง นั่งไปนู่นก็น่าจะครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงประมาณบ่ายครึ่ง
ก็จะได้เข้าน่าจะบ่ายสอง
เออบ่ายสองแล้วก็เดินเล่นสัก2
อืม
ชั่วโมง
อืม
บ่ายสอง3 โมง4 โมง
อืม
แล้วออกมาเราจะกลับไปที่ดงทงบุรีประมาณ
อืม
4 โมงครึ่ง5 โมงเนี้ยก็ไปเดินเดินดูของก่อนแล้วก็หาอะไรกินตอนเย็นถึงที่นู่นเลยแล้วกัน
หาอะไรกิน อืม
แพลนน่าจะประมาณนี้
แผนโหดนะ
สำหรับ วันแรก
วันแรกแผนโหดมากแบบ
คือไม่รู้ว่ามันข้ามที่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าแบบ
ข้ามไปข้ามมา อืม
มันควรแบบไปที่ไหนก่อนอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม
ประมาณนี้แล้วกัน
แต่ว่าอะไรรู้ป่ะ แต่การเดินทางมันไม่ยากไง
รถไฟมันเยอะแหละ
เออ การเดินทางมันไม่ยาก
เอาง่าย
มันก็เลยแบบ มันสามารถไปไหนก็ได้อะ
ๆแต่ที่จริงเราควรจะซื้อแบบ one day pass นะถ้าแบบ วันที่เราอยู่ในโต๊ะอยู่ในแบบโอซาก้าทั้งวันแบบเนี้ย มันจะถูกกว่า หรือเปล่า
อ๋อหมายถึงบัตรรถไฟฟ้าเหรอ
ใช่
อ๋อเฮ้ยแต่นี้ก็ชอบรถเมล์เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ถึงเลยเดินไม่เยอะ เท่ารถไฟฟ้า ต้องลองดูใน Google Map แนะนำดูใน Google Map ก่อนแล้วมันก็จะแนะนำว่า ทางไหนคือทางที่ดีที่สุด ถ้ามีไปรถเมล์ไปรถเมล์เลย เออ
อืม
ไม่แพงด้วยแล้วก็สะดวกดูได้เลยว่าแบบป้ายไหนลงป้ายไหนกดกิ่งอะไรเงี้ย แตะติดบัตร IC
เออกิ่งน่ารักมาก
กิ่ง เออ ทุกอย่างน่ารักไปหมดญี่ปุ่น บอกเลย สลิม สลิมญี่ปุ่น
ใช่ ไป
เดี๋ยวเราไปอควาเรียมกันต่อ
ทำเวลามาก
อควาเรียม ถึงแล้วอควาเรียมอ่ะลองดูก่อนแล้วกันว่ายังไง เดี๋ยวมาบอกว่าตั๋วเท่าไหร่นะ เราได้เข้ามาแล้วนะทุกคน
ใช่
บัตรคนละประมาณ600กว่าบาท ตื่นเต้นเมื่อกี้เห็นอุโมงค์ไปอันนึงแล้ว เล็กๆ เดี๋ยวเราไปเจอแบบอุโมงค์ใหญ่ และไฮไลท์ก็คือน้องฉลามวาฬ
ใช่ที่มันจะเป็นเหมือนแบบฉากปะ
เออ
เอออันนี้นะ
น่ารักไป ในที่สุดเราก็ได้กินแล้วทุกคน ร้านที่โด่งที่ดังนะ Rikimaru เป็นบุฟเฟ่เราเลือกเป็นแบบพรีเมียมประมาณ 3,000 กว่าบาทมั้ง แล้วก็บวก soft drink ด้วย 3,000 กว่าบาทว่ะ 3,000 กว่าเยน 3,000 กว่าเยน นี่ดูดู ฟินแล้วรอคิวเป็นชั่วโมงเวอร์ มันแบบอยู่ชั้น 5 ของตึกที่อยู่ข้างหลังกุริโกะอะเออ แล้วดูคนดิ เริ่มเลย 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 นี่เหมือนเกมย่างเนื้อตอนเด็กเลยอะดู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 โอ้ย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  my god อย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเนี่ยดูดูอื้อหืออร่อยไหม
ว่า
ถึงไทยต้องคิดถึงร้านนี้แน่เลยอ่ะ <laughs>
ซอฟติ
นี่ นี่
ดำก็ได้
ดำจิ้มนิดหน่อย
ไม่ใช่
เนี่ย
ได้มาแล้ว เราต้องไปแปลภาษาก่อนใช่ไหม
ใช่ มันเป็นฟองมัน เราว่ามาอยู่ที่สั่งเป็นรวมมาโอ้